เสพติดของทั้งสามคนกลับทำให้ชีวิตของพวกเขาแตกสลายไปทีละขั้น ซาร่าที่มีอาการของโรคหลอนจากการเสพยาที่ทานมากเกินไป เริ่มจะเห็นภาพหลอนและสิ่งต่างๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงทำให้เธอหลุดจากความจริง และหมดหวังในชีวิตในขณะที่แฮร์รี่และเมเรียน ก็เผชิญกับความเสี่ยงจากการใช้สารเสพติดในการค้าขายที่ผิดกฎหมาย ซาร่าได้รับข่าวจากแพทย์ว่าเธอไม่ได้ไปงานประกาศรางวัลที่ฝันไว้อย่างที่เธอต้องการ สภาพจิตใจของเธอทรุดลงอย่างหนัก จากการหลงทางในความฝันของตัวเองขณะเดียวกัน แฮร์รี่ก็ต้องเผชิญกับการติดเชื้อจากการใช้เข็มที่ไม่สะอาด และมาเรียนก็เริ่มเสพยาเพื่อหลีกหนีจากความเครียดและความผิดหวังที่เกิดขึ้น ทุกชีวิตของตัวละครหลักเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ไม่มีทางกลับไปได้ ซาร่าถูกพาตัวเข้าโรงพยาบาลเพราะการใช้เสพยาต่อเนื่องจนทำให้สมอง และร่างกายของเธอเสื่อมลงอย่างรุนแรง ขณะที่แฮร์รี่และแมเรียนกำลังประสบผลที่ตามมาจากการเสพยาอย่างหนัก ซึ่งนำไปสู่การแยกทางและความสูญเสียทั้งหมด ในฉากสุดท้ายของหนังการต่อสู้กับความเสพติดและการสูญเสียทำให้ทุกคนต้องจ่ายราคาสูง ทุกชีวิตของตัวละครหลักต้องจบลงด้วยความสิ้นหวัง ซาร่าสิ้นสุดชีวิตในโรงพยาบาลกับการพึ่งยาฉีดที่แพทย์ให้ลดความเจ็บปวด ขณะแฮร์รี่ต้องสูญเสียขาของเขาจากการติดเชื้อที่เกิดจากการเสพยา และมาเรียนกลายเป็นหญิงสาวที่ติดยาอย่างลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความเครียด หนังจบลงด้วยฉากที่เต็มไปด้วยความเศร้า ความฝันที่เคยเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตของตัวละครเหล่านี้ ได้พังทลายลงไปหมด ทุกอย่างที่พวกเขาเคยต้องการกลายเป็นแค่ฝันที่ไร้ค่าและหลอกลวง ความเจ็บปวดจากการเสพติดได้กลายเป็นสภาพความจริงที่พวกเขาต้องเผชิญตลอดไป